ISUZU หาดใหญ่ครับสำนักงานใหญ่ควนลังครับเยื้องๆกับโลตัสหาดใหญ่ในครับ
สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เตรียมออก All New ISUZU Space Cab อีกหนึ่งคันครับ เกรด S แต่งโหลดหน้าหลังครับ เปลี่ยนยางแม็ก ใหม่พร้อมครับ ลูกค้าก็มาเตรียมออก เป็นของ พี่เก๋นะครับ เซลเก๋ เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ตอนนี้ก็ทำการ เตรียมส่งมอบนะครับ เป็นเกรด S นะครับ ไฟหน้าก็เป็นไฟแบบฮาโลเจนนะครับ ยังไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ เป็นแบบตัวธรรมดานะครับ เดี๋ยวผมพาเวียนรอบคันครับ สเปคแคป ด้านหน้าก็จะเป็นสีเทาด้านนะครับ กระจังหน้ายังไม่เป็นโครเมียมนะครับ ส่วนไฟเลี้ยว กับไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่างครับ ตอนนี้เซลเก๋กำลังส่งมอบครับ สวยๆนะครับ โอเคครับ หากใครชอบก็ฝากกดไลค์ครับ กด ซับสไครบ์ เพื่อดูคลิปต่อไปนะครับ ว่ามี รถเกรดไหนรุ่นไหนจะออกที่โชว์รูม ISUZU หาดใหญ่สำนักงานใหญ่ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ออกเป็นที่เรียบร้อยครับ